ครับสวัสดีครับพ่อพ่อพี่น้องครับผมนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับทั้งในอำเภอจังหวัดอุดรธานีและทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมวรพลศิริสมบัติครับประธานท่าเรือดอนคงนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่าเรือทะเลบัวแดงดอนคงครับขอเชิญชวนและก็แนะนำท่าเรือเที่ยวชมทะเลบัวแดงท่าดอนคงนะครับอยู่ที่บ้านดอนคงตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับเป็นท่าเรือที่ได้รับการพัฒนาณณเวลานี้เราก็มีสถานที่ให้ชมจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปที่สวยงามนะครับที่หลายจุดต่างๆนะครับจุดเช็คอินนะครับซึ่ง ได้จัดไว้สวยงามแล้วก็บริเวณท่าเรือต่างๆจุดต่างๆในท่าเรือข้างบนบนฝั่งนะครับสวยงาม ตั้งแต่ท่านมาเยือนนะครับและเลยเข้าไปในบัวแดงนะครับซึ่ง ปีนี้บัวแดงเริ่มแล้วครับเริ่มที่จะ อวด ความงามสู่สายตาของนักท่องเที่ยวนะครับอีกครั้งได้บรรยากาศของธรรมชาติหนองหานกุมภวาปี และก็นกน้ำนานาชนิดนะครับสุดท้ายปลายทางเราจะพาท่านไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะดอนหลวงซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณนะครับก็ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับมาเที่ยวชมที่ แวะนะครับแวะใช้บริการของ ท่าเรือทะเลบัวแดงดอนคงครับค้นหาคำว่าท่าเรือดอนคงนะครับท่านจะแล้วเราจะมาพบกันขอยินดีรับใช้ทุกท่านครับขอบคุณครับ